ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress 89
เหลือเวลาอีกแค่1ชั่วโมงนะคะ เครื่องจะออกแล้ว ก็คือเกรซมาอยู่ที่สนามบินบรูไนเนี่ย 7 ชั่วโมง เพื่อมารอ transit ไปญี่ปุ่นนะคะ ก็นอนกันอยู่อย่างเงี้ย จริงๆแล้วขึ้นไปนอนที่เล้ามาก่อนหน้านี้แล้ว 3 ชั่วโมง ก็ถ้าเกิดว่าขึ้นไปนั่งที่เลาส์ของ Royal Brunei นะคะ จะเสียค่าเข้า 55 เหรียญ ถ้าเกิดว่าไม่ได้นั่ง First Class หรือว่า Business Class นะคะ แล้วก็อยู่ได้แค่ 3 ชั่วโมง แต่ว่าเกรซ transit เนี่ย 7 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเกรซก็เลยลงมาอยู่ด้านล่าง แล้วก็ตอนนี้ก็มานอนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรออีกแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเราก็จะได้ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ นี่เกตของเกรซอยู่นู่นทางนู้น ล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยแล้ว เตรียมขึ้นไปนอนบนเครื่อง เดี๋ยวเราจะบินต่อไปที่นาริตะอีก 5 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็คือกะจะไปนอนบนเครื่องเลย
กำลังจะเดินขึ้นเครื่องแล้วค่ะทุกคนมุ่งหน้าสู่นาริตะกับคุณแม่นะคะทุกคน Hello, hi, good morning. Welcome on board. ใช่ค่ะทุกคน ถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วค่ะ อันนี้กำลังจะไปผ่านตม.นะคะ ก็เดี๋ยวเรื่องเอกสารอะไรเงี้ยเดี๋ยวเกมมาบอกอีกทีนึงว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะ ไปลุ้นกันว่าพวกเราจะรอดไหม นี่ ตอนนี้เกก็ผ่านตม.มาเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> พูดเลยว่าค่อนข้างที่จะแบบตรวจเข้มมากครั้งเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะได้กรอก SOS หรือเป็นแอปพลิเคชัน SOS มาเรียบร้อยแล้วนะ ก็เปิดให้เขาดู ต้องให้หน้าจอเป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินเท่านั้นนะคะ เกดอะซื้อแฮมเบอร์เกอร์จากสนามบินขึ้นเครื่องมาเพราะว่ากะจะเอามากินเนาะแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้เป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เป็น เหมือนแซนด์วิชอะไรเงี้ยเอาใส่กระเป๋ามาปรากฏว่าโดนยึดหมดเลยเอาออกไม่ได้เขาห้ามเอาเนื้อหมูเนื้อวัวเข้ามาด้านในค่ะทุกคน ไม่เป็นไรก็คือโดนแค่นั้นแล้วก็ที่เหลือไม่ได้โดนเรียกหรืออะไรแล้วแต่ว่าคนที่อยู่ก่อนหน้าเกตคือโดนเรียกเข้าห้องเย็นหมดเลย ไม่ใช่แค่คนไทยด้วยนะแบบ คนอินเดียคนบรูไนหรือว่าแบบฝรั่งเลยก็โดนกันเยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่าเกตรอดออกมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือรอคุณแม่เข้าห้องน้ำอยู่ กระเป๋าก็ได้มาแล้ว พูดเลยว่าพวกเกตนี่คือแบบว่าผ่านออกมาแบบ VIP นี่คุณแม่มาแล้ว ขอแค่ว่ากรอกSOS นะคะกับ Visit Japan ก็คือจบ แค่นั้นเลยไม่ต้องปริ้นก็ได้แค่เปิดในมือถือนะคะแล้วก็ยื่นให้เขาดูง่ายมาก เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปที่ที่พักนะคะโรงแรมเนี่ยอยู่ที่สถานีอาซากุสะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกจะต้องนั่งจาก Terminal 1ไปลง ที่อาซากุสะได้เลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังมุ่งตรงไปหา รถไฟ เคเซสกายไลน์ก่อน แล้วก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ เป็นตั๋วของเคเซ เอาไว้นั่งไปลงอาซากุสะหรือว่าอุเอโนะได้ นี่ซื้อตั๋วที่ตรงนี้ได้หรือว่าซื้อที่ตู้เองก็ได้เลยนี่กำลังจะมาซื้อพาสโมนะคะ เพราะว่าต้องมากดที่ตู้กดภาษาอังกฤษก่อน English
All fare information will be displayed in English.
แล้วก็ IC card Purchase ซื้อเลย แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าคุณจะเติมเงินเข้าไปเท่าไหร่ เกตเติม 3,000 ก่อน แล้วก็เดี๋ยวใส่เงินเข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปทางนี้ 1 2แล้วก็รอออกทางนี้ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปทางนั้นนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถ ไปเลย ตรงนี้เลย เคเซไลน์นาริตะ Airport Terminal 1 Station นี่ตรงนี้ก็มีนี่ นั่งรอรถไฟแล้ว ไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ เงียบมากเลย ที่สนามบินก็เงียบเนาะพอออกมาไม่ค่อยมีคน พอออกมาปุ๊บเหนื่อยมากก็เลยแบบว่า จัดมาสักขวดหนึ่งจากนู่นตู้ตรงนั้น 140 เยนนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นชาเขียวใส แต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่เราต้องชิม เดี๋ยวดูสิ ใช่ เหมือนชาไม่หวาน <laughs> ชา MK ประมาณเนี้ยค่ะ
มันแต่รถไฟมา
เหมือนรถไฟจะมาแล้วทุกคน ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่า แต่ว่าได้ยินเสียงจากไกลๆ เงียบมากเลยค่ะคุณไม่ค่อยมีอ่ะดูสิ เหมือนเราเหมารถไฟเข้าเมืองอ่ะ <laughs> VIP สุดๆไปเลย เหมาทั้งลำเลย เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นโบกี้ป่ะ เราเหมาทั้งโบกี้เลย โบกี้ทางนั้นก็มีคนนะ เหมือนมีคนเหมาเหมือนกัน แต่ว่าเก๊กับแม่เหมาโบกี้นี้ หรือว่ามันอาจจะเช้าเกินไปก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เพิ่ง 8:08 เดี๋ยวเราจะไปโรงแรมกัน เอากระเป๋าไปเก็บก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันนะ